2557 นะครับโดยคุณชวนากรเนี่ยแกก็บอกว่าขณะนี้เวลาได้ล่วงเลยผ่านมากว่า11 เดือนเกือบปีครับคุณผู้ชม แต่ชาวนาที่พิจิตรนครสวรรค์เนี่ยยังไม่ได้รับเงินนะครับจากโครงการดังกล่าว ทำให้เกษตรกรนั้นได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าต้องแบกภาระทั้งค่าครองชีพค่าปุ๋ยค่าเช่านาจึงขอให้พลเอกประยุทธ์นะครับเร่งรัดคืนความสุขนะครับอนุมัติจ่ายเงินให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อน รวมเนี่ยนะครับ121 ราย วงเงิน 20,646,001 สตางค์นะครับตลอดจนก็ขอให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ลดดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรด้วยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน อีกทางหนึ่งด้วยนะครับซึ่งชาวนาก็จะรอฟังคำตอบ นี่ไงครับหวยมันมาออกตรงนี้
ค่ะ
คือจะรอฟังคำตอบถึงวันที่15 ตุลาคมไง นี่15ตรงนี้ที่เล่ามาเพิ่งเจอ15เนี่ย
ค่ะ
15 ตุลาคมให้คำตอบให้ชัดเจน ว่าชาวนาพิจิตรนครสวรรค์จะได้เมื่อไหร่ ถ้าไม่ได้นะครับก็เตรียมการจะปิดถนนประท้วงเอาละสิครับเหมือนกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทางภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ก็หึมห้ำอยู่สักพักนะครับว่า แม้ราคายางที่รูดมหาราชดำดิ่งลงไปชนิดที่เรียกว่า ก็มีการล้อกันนะในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าถ้าอยากจะขายให้ได้กิโลกรัมละ120 บาทให้ไปขายดาวอังคาร
ค่ะ
ซึ่งจริงเท็จยังไงเจ้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องก็ว่ากันไปนะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวลือในวงการราชการอยู่หนึ่งข่าวแต่ข่าวลือในทางการเมืองเขาบอกว่าบางครั้งก็คือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาอันควรนะครับคุณผู้ชมวันนี้มีข่าวลือไม่ลือธรรมดาครับลือหึงเลยลือหึงนี่แปลว่าลือหนักหูเลยนะครับหนาหูก็คือจะย้าย ปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์นะครับ พ้นจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็โผย้ายรองปลัดก็ถูกตีกลับแล้วจะชี้ขาดในสัปดาห์หน้านะครับ ก็กระแสข่าวเกิดขึ้นนะครับว่าในการเสนอรายชื่อโยกย้ายผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่นายแพทย์รัชตะนาวินซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเตรียมเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นรายชื่อที่มีการหารือ ร่วมกับหมอณรงค์เนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ากลับไม่มีการพิจารณาเรื่องดังกล่าว โดยขอเลื่อนพิจารณาไปนะครับเป็นการประชุมครั้งหน้า รายชื่อที่เตรียมเสนอหลักๆก็จะมีปรับเปลี่ยนตำแหน่งรองปลัดนะครับซึ่งถือเป็นตำแหน่ง ในการทำงานให้ปลัดนะฮะโดยมีทั้งหมด3คนก็คือคุณหมอทรงยศชัยชนะรองปลัดสาธารณสุขที่เกษียณอายุราชการคุณหมอชาญวิทย์พระเทพนะครับถูกย้ายเป็นผู้ตรวจนะครับคุณหมออำนวยกาจีนะถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจโดยผู้มาแทนก็คือคุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณหมอสุรเชษฐ์สถิตนิรามัยผู้ตรวจราชการของกระทรวง ซึ่ง ข่าวก็ลือไปนะครับว่า ฝ่ายการเมืองเนี่ยเตรียมจะปรับเปลี่ยนโผเอง เพราะเข้าสู่ที่ประชุมแล้วเขาข้ามเรื่องนี้ไป
ค่ะ
จะไปพิจารณาครั้งหน้า เพราะรายชื่อนี้มีการหารือร่วมกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนเดิมก็คือหมอนรงค์สาเมธาพัฒน์
ค่ะ
ทีนี้ข่าวลือนี้ก็บอกว่าเมื่อจะไม่เอาหมอนรงค์นี้ก็เลยไม่เอารายชื่อที่มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนั้นไปด้วย คือสิ่งที่คุณหมอนรงค์เตรียมการเสนอมาเนี่ยก็จะถูกยกเลิกไป
ค่ะ
ไม่มีการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาในการพูดคุยในครั้งนี้ด้วยนะครับในขณะที่กระทรวงสธ.แต่เป็นคนละสนะสาธารณสุขนี่สเสือทอทงสทที่เป็นสสาราแล้วก็ทอทงก็คือศึกษาธิการ
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นกระทรวงที่ต้องเรียนนะครับว่าเป็นกระทรวงที่ขยันขันแข็งมากแล้วขยันในการรับลูกของรัฐบาลคสช.หัวหน้าคสช.บอกว่าเด็กไทยอ่อนประวัติศาสตร์ทำหลักสูตรประวัติศาสตร์ให้ได้เรียนกันเต็มเหนียว หัวหน้าคสช.บอกว่าตอนนี้เด็กไทยเรียนหนังสือมากบอกว่าไม่ต้องเรียนถอดวิชาหนักๆออกไป บอกว่าตอนนี้กระเป๋าต้องเรียนหนักมากไม่ต้องเอาหนังสือมาเรียน
ค่ะ
ตอนนี้หลายคนมีเรื่องขำขันไง คือครูเนี่ยบางทีก็ไปทำผลงานวิชาการ ก็งานวิชาการไม่เสร็จไม่ได้มาสอนหนังสือพอไม่ได้สอนหนังสือก็ฝากให้เด็กเนี่ยดูกันเอง
ค่ะ
ก็หาคนที่เรียนเก่งสุดในห้องอ่านให้เพื่อนฟัง
ค่ะ
เช่นอำนวยลุกขึ้นอ่านหนังสือเพื่อนฟังอำนวยลุกขึ้นอ่านเลย
ค่ะ
อ่านเลยหน้าแปดหน้าแปดอำนวยก็ไม่อ่านเนี่ยครับ คุณครูเลยถามแล้วไม่ชอบไม่อ่านคุณครูครับหน้าแปดเป็นรูปครับ
ค่ะ
<laughs> คือจะออกคำสั่งอำนวยครูยังไม่มีเวลาดูเลย ว่าไอ้หน้าแปดมันไม่มีให้อ่านนะมันมีแต่รูปอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าเขามีบัญญัติ12ประการนะครับของคสช.เตรียมไปทำเพลง โอ้แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่ว่านะเก่งเรื่องการทำเพลงนะ เราจะทำกันให้ดีอะไรเนี่ยนะเป็นความสุขนะนี่มีเพลงแล้ว
ค่ะ
ต้องตามร้องให้ทันเป็นเพลงบัญญัติ12ประการ
เป็นซิงเกิลใหม่นั่นเอง
และเขาจะให้ใครร้องรู้ไหมครับ
ค่ะ
แม่จริงๆถ้ามาถามผมเนี่ยผมจะแนะนำให้ศิลปินซีรีส์ฮอร์โมนร้อง เพราะว่าดังจริง
ค่ะ
ไปให้ณเดชน์คุกิมิยะร้อง กับยาย่า
อ๋อสองคู่จิ้นนะคะค่ะ
เนี่ยสองคนเนี่ยครับ จะเป็นคนร้องเพลงนี้ แล้วไม่ใช่ว่านะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็บอกว่าตอนที่ท่านเข้ามาคืนความสุขเนี่ยท่านก็ใช้เวลาแต่งเพลงนี้แป๊บเดียวนะเพลงคืนความสุขเนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าไอ้เพลงค่านิยมหรือบัญญัติ12ประการเนี่ย จะใช้เวลาแต่งเนี่ยนานหรือเปล่า นะ เดี๋ยวทวนหน่อยเพราะว่าท่านผู้นำพูดถึงบัญญัติ12ประการเดี๋ยวแฟนรายการจะนึกไม่ออกว่าบัญญัติ12ประการมีอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นภาพณเดชน์กับยาย่าไว้ก่อนให้สบายใจเพราะว่าตอนนี้ณเดชน์กับยาย่านี่ก็เตรียมการจะจอดำเหมือนกันนะ <laughs> เพราะจะได้รู้พวกจอดำมาก่อนอันนี้บางคนจอดำ2 เดือนนะยังไม่กลับมา
ค่ะ
นี่ช่อง3จะจอดำมั่งนะคือไอ้บัญญัติ12ประการเนี่ยเขาก็บอกว่าแนวทางปฏิบัติไว้ก็คือให้สถานศึกษาผนวกค่านิยมหลัก12ประการนะครับในการจัดการเรียนรู้นะมีการประกวดเล่าเรื่องเอาใช่ไหม
ค่ะ
มีการอ่านทำนองสนอ ท่องบทอาขยานโอ้ไปกันใหญ่นะคัดลายมือแต่งเพลง แต่งกาบกลอนนะ2ให้สถานศึกษาปลูกฝังและพัฒนาค่านิยมหลัก12ประการให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่องโอ้โหสม่ำเสมอนี่ยังไม่พอนะและต่อเนื่องด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นชั้นประถมศึกษาปีที่1 ถึง 3ด้านการรักชาตินะความกตัญญูเคารพกฎหมายนะฮะ ชั้นปีประถมศึกษาปีที่4หรือป.4 ถึงป.6 นะฮะเน้นด้านความซื่อสัตย์ เสียสละอดทนใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนและมีความเข้มแข็งนะทั้งกายทั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่บอกฮะชั้นเนื้อศึกษาปีที่3เน้นด้านการรักษาวัฒนธรรมประเพณีไทย
ค่ะ
เข้าใจเรียนรู้ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง และปฏิบัติตามพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ยังไม่พอนะฮะชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ถึง6เน้นในด้านการมีศีลธรรม รักษาความสัตย์ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
ค่ะ
นอกจากแนวปฏิบัติดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับสพฐ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็บอกว่าได้จัดทำบทเพลงค่านิยมหลักคนไทย12ประการเอาเขาทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
และจะให้ณเดชน์คุกิมิยะ และยาย่าอุรุสยา นักแสดงชื่อดังเป็นคนขับร้องเพลงนี้
ค่ะ
โดยบทเพลงดังกล่าว ร้องเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
จะให้โรงเรียนนำไปเปิดทำกิจกรรมภายในโรงเรียนโอ้
อ๋อ
ผมว่า เหมือนเพลงคืนความสุขเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำเรื่องตั้งใจเนี่ยเขามีหลายเวอร์ชันนะ
ค่ะ
มีเวอร์ชั่นแบบป๊อปร็อกมีเวอร์ชั่นของทหาร
ค่ะ
มีเวอร์ชั่นของอัศนีวสันต์อัศนีคนเดียวนะวสันต์ยังไม่มาแล้วก็จะมีอีกหลายเวอร์ชัน
ค่ะ ค่ะ
เพลงบัญญัติ12ประการเข้าใจว่าก็จะมีอีกหลายเวอร์ชันเช่นกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ข่าวต่อไปนะคะจะเป็นข่าวเรื่องของราคา iPhone 6 นั่นเองค่ะตอนนี้เราประเทศไทยเราก็ติดตามแล้วก็เป็นกระแสที่ดังมากๆเลยนะคะปกติคุณอนุสรณ์ใช้ iPhone ไหมคะ
ผมใช้ครับคือพยายามจะใช้ iPhone แต่ว่า
iPhone ค่ะ
iPhone ยังมาไม่ถึงก็เลยบางครั้งก็จำเป็นต้องใช้ iPhone รอ iPhone ก่อนครับ
อ๋อค่ะตอนนี้เนี่ยราคา iPhone 6 นะคะ เรียกได้ว่าสูงมากๆสูงกว่า iPhone รุ่นที่ผ่านๆมานะคะดิฉันก็ติดตามมาตั้งแต่ iPhone 3S แล้วค่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ย iPhone 6 ค่ะเตรียมขายในไทยวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่ 25,500 บาทนะคะ ใครที่มีทุนทรัพย์ก็ลองไปหาซื้อมานะคะ เป็นคอลเลกชันหนึ่งนะคะ จาก iPhone 6 จาก Apple ค่ะ
คือบางครอบครัวเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไงว่ากีฬาที่เราถนัดอีกประเภทหนึ่งเป็นกรีฑาประเภทลู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือวิ่งผลัด
ค่ะ
ของเราเนี่ย iPhone ก็ไม่ต้องซื้อหรอกทั้งครอบครัวก็มีเครื่องเดียวพอเป็น iPhone ระบบผลัด คือหมายความว่าลูกไปเรียนก็ถ้าต้องการโชว์เพื่อนลูกเรียนมัธยมก็ให้ลูกถือก่อน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นช่วงเย็นพ่อจะไปงานมุทิตาจิตงานเลี้ยงอำลาอะไรอยู่ในราชการพ่อก็ถือไปก่อนเป็น iPhone 6 ระบบผลัด
ค่ะ ผลัดกันถือนั่นเอง
แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไปนอนรอนะ
ค่ะ ค่ะ
นอนรอจะแจกฟรี
ค่ะ
แต่ผมเรียนไว้เลยครับว่าคือเราอย่าไปตามเทคโนโลยี บางทีเราวิ่งตามเนี่ยมันเหมือนกับ หมาล่าเนื้อมันไม่จบสิ้น
ค่ะ
เดี๋ยว iPhone 6 แล้วยังไม่พอนะมี iPhone 6 Plus
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมี iPhone 6 Plus Plus อีกนะฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่นะคะ
แล้ว iPhone 7 ไม่ไปตามซื้อไหวนะครับ
ค่ะ
เราตามซื้อ iPhone ตามใช้ iPhone กันมาตั้งแต่สตีฟ จ็อบส์ยังไม่ตาย
ค่ะ
ทุกวันนี้สตีฟ จ็อบส์ตายแล้วยังตามซื้ออยู่เลย
แล้วก็ขนาดเครื่องก็ทั้งกว้างแล้วก็ยาวขึ้นอีกด้วย ไม่แน่ว่าอนาคต iPhone 10 อาจจะยาวกว่ารีโมทที่บ้านเราอีกด้วยนะคะ ต้องรอดูนะคะ
โอ้
แล้วทีนี้
iPhone 10 อาจจะเท่าโน้ตบุ๊กก็ได้ฮะ
<laughs> ไม่แน่นะคะ
เพราะเขาแข่งกันนะ
ค่ะ
ตอนนี้ระหว่างซัมซุงกับ iPhone เนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมานะ
ค่ะ
iPhone เขาบอกว่าบางรุ่นของซัมซุงเนี่ยลอกแบบเขามา นี่พอ iPhone 6 ใช่ไหมฮะขยายหน้าจอบางคนว่าเหมือนซัมซุงเลย
ค่ะ
ไม่รู้ใครลอกใครแต่ว่าผู้บริหารซัมซุงยังไม่ตายแต่สตีฟ จ็อบส์ตายแล้ว
ค่ะ
ต้องดูเหมือนกันนะว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่แต่ข่าวคนไทยเนี่ยก็แบบเตรียมตัวเหมือนกันนะ
ต้องรอดู
คือบางรายการเนี่ยไม่ใช่ว่าเราก็ไปสร้างค่านิยมไว้ว่าโอ้ยได้รับ iPhone 6 มาแล้วเนี่ยเจ้านายไปเข้าคิวซื้อสั่งลูกน้องไปนอนรอที่อเมริกากว่าจะได้ไอ้ค่านิยมแบบนี้เนี่ยผมว่ามันต้องระมัดระวังนะคือไปนำเสนอข่าวเพศว่า iPhone 6 บิดงอแตกง่าย
ค่ะ
iPhone 6 ยังไม่เสถียรดีกว่าเอาแค่ระบบปฏิบัติการเนี่ยที่ให้เราอัปเดตเนี่ยยังมีปัญหาเลยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอาแต่พองามอย่าไปวิ่งตามเทคโนโลยีมาก
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยอัปเดตนะคะ จะมีทั้งเป็นแบบ 16 จิกด้วย 16 จิกนี่ราคาจะเริ่มต้นที่
ครับ
29,000 นะคะ 400 บาท แล้วก็จะมีทั้งเป็น 64 จิกด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 29,400 บาท
นี่เราค้างรูปนี้ไว้ ค้างรูปนี้ไว้
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนซัมซุงนะ
เสร็จแล้ว ใช่ใช่ค่ะดูอย่างนี้เหมือนซัมซุง
ครับจอใหญ่มากครับ
ค่ะ
ต่อไปอาจจะมีลักษณะของเป็น iPhone 14 นิ้ว
14 นิ้วเลยนะคะ
คือลากไปคุยกันให้เต็มที่ว่างั้นเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น 128 จิกด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 13,400 บาท โอ้เรียกได้ว่าสูงมากๆ แล้วก็จะมีทั้งเป็นราคา iPhone 6 Plus ด้วยค่ะ ราคา iPhone 6 Plus นะคะ ความจุอยู่ที่ 16 GB ค่ะ ราคา 29,400 บาทค่ะ ความจุ 64 จิกนะคะ ราคา 33,400 บาทค่ะ ความจุ 128 จิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 37,300 บาทนั่นเองนะคะ
อืม
เรียกได้ว่าบางคนสำหรับบางคนก็ราคาเบาๆ แต่คนอีกส่วนมากก็ไม่เบานะคะ ยังไงซะก็
ไอ้พวกที่บอกว่าราคาเบาๆนี่เขาทำอาชีพอะไรกัน
ค่ะ อาจจะเงินเดือนสัก200,000ขึ้นไปก็ได้
นี่ผมฟังคุณนฤมลพูดนี่ผมรออะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ผมรอว่าเมื่อไหร่จะบอกว่าไอ้โปรโมชั่นผ่อน 0% 60 เดือนเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่
ต้องรอวันที่ 24 ตุลาคมนี้นะคะ
มีผ่อนไหมมีผ่อนไหม
อันนี้ต้องตามข่าวค่ะต้องตาม
พอดีผ่อนหมดก็พอดี iPhone 7 มาพอดี
ค่ะ iPhone เผลอๆ iPhone 20 ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ส่วนคนที่บอกว่ารอไม่ไหว อยากจะ ซื้อเครื่องที่เป็นเครื่องหิ้วจากต่างประเทศก็ลองดู เพราะว่าตอนนี้ได้ยินมาคร่าวๆนะคะ
มีเครื่องหิ้วด้วยครับ
มีค่ะ ได้ยินมาคร่าวๆ
อ๋อ
แถวมาบุญครองค่ะ ราคาเกือบครึ่งแสนเลยหลายค้นแบบอยากจะถือมาไว้เท่
โอ ไม่เดี๋ยวไอ้เครื่องที่เขาขายกันเนี่ย 25,000 26,000 เนี่ย
ๆ ค่ะ
แต่หิ้วเนี่ยเกือบแสน
ใช่ค่ะเกือบครึ่งแสน
เอามันแพงยังไงอ่ะ
แพงเป็นเพราะว่าเครื่องหิ้วนั่นเองนะคะ
โอ้ตาย
ทีนี้เนี่ยหลายคนเขาก็อยากจะเท่นะด้วยความเท่หรือไม่ก็อยากจะ
ครับ
ถือมาไว้โชว์เพื่อนว่าฉันได้มาก่อนนะก็สั่งเครื่องหิ้วเข้ามา
อืม
ค่ะ แถวมาบุญครองเขาก็มีเป็นร้านที่แบบรับออเดอร์จ่ายเงินก่อนเครื่องค่อยตามมาทีหลังก็มี
อ๋อก็มีระบบผ่อน
ค่ะ
0% ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อาจจะ60 เดือน72 เดือนนะครับผ่อนแข่งกับ Honda City เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นวันแรกนะครับของรายการที่นี่ Five Channel นะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม จริงๆเวลารายการยังเหลืออยู่เล็กน้อยแต่ว่าเอาตอนท้ายเนี่ยมาประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ที่นี่ Five Channel นะครับมาพบคุณผู้ชมทุกวันนะครับสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 18:25 น.นะ
ใช่ค่ะ
ข้อมูลวันนี้นะพรุ่งนี้อาจจะแจ้งเวลาใหม่เลยแต่ว่าแถวๆเนี้ย 6:25 เกือบ 6:30
ค่ะ
แล้วก็จะจบรายการเวลา 19:45 น.โดยประมาณนะ
ค่ะ
ถ้าเวลาไม่ตรงแบบนี้พรุ่งนี้จะมาขานเวลากันใหม่
ค่ะ
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านในยกมือดักกวักมือเรียก ที่นี่
ค่ะ
Five Channel กลับมาแล้วนะครับมีโอกาสก็แวะเข้ามาติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับท่านที่จะฝากประเด็นก็โทรศัพท์ได้นะแล้วก็ SMS ก็ทยอยส่งเข้ามาได้
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมผมอนุสรณ์พร้อมคุณนฤมลและทีมงานที่นี่ Five Channel ต้องลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ ในเวลาเดียวกันนี้วันพรุ่งนี้วันอังคารมานะพรุ่งนี้วันพฤหัสนะ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้หมดเวลาลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ